สวัสดีค่ะ วันนี้เช้านะคะจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเรากลับเย็นนะคะ เกือบมืดเลย ก็เลยไม่ได้เปิดถุงกุ๊กไก่ว่าจะทำที่บ้านเมื่อคืนแต่ว่าไม่ไหว ก็เลยทำเช้านี้นะคะ เรามาเปิดถุงดูกันว่าใครได้อะไรมาบ้างนะคะ มีคนเอาไปใช้แล้วนะเช้านี้แหม่ไวจริงๆ คงเดาได้นะคะ คนเดียวไม่ใช่คนเดียวสิ มีสองคนที่ออกนอกบ้านแต่เช้ามืดนะคะ คือพี่มิกสามีของกุ๊กไก่แล้วก็ลูกสาวน้ำหวานนะคะ น้ำหวานเอาไปใช้แล้วแต่เช้าเลย บอกว่าน้ำหวานถามว่าแม่เมื่อคืนแม่ทำคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งอะทำยังเขาก็เอาป้ายมาร้อยคืนให้อย่างดีเพราะตัดป้ายออก บอกไม่เป็นไรหรอกลูกตัดแล้วไม่เป็นไรเช้านี้นางใส่ไปโรงเรียนแล้ว <laughs> คืออะไร เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยก็แล้วกันสองสาวนะคะส้มโอ กับน้ำหวานนะคะ เขาได้รองเท้าของ H&M มานะคะ ยี่ห้อนี้ที่อิตาลีไม่แพงนะคะ เป็นแบรนด์กลางๆเนาะระดับกลางๆนะคะ ราคา อุ้ยหล่นส้มโอได้รองเท้ามานะคะ เดี๋ยวเอาต่ำๆไม่สุภาพอีก นี่นะคะ รองเท้าของสาวส้มโอนะคะส้มโอใส่เบอร์อะไรเอ่ยส้มโอตัวสูงใหญ่นะคะ 41 นะคะส้มโอใส่เบอร์ 41 ดูราคานะคะ เดี๋ยวก่อนนะ 20 ยูโรเท่านั้นเองนะคะ ขาด 1 เซน 20 ยูโรนะ ถูกมากๆนะคะ นี่ส้มโอก็จะใส่ไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่ยกสูงไป <laughs> เอาล่ะ ของน้ำหวานเป็นสีขาวนะคะ เขาซื้อมาคนละคู่แล้วก็จะมีเอาของสาวๆก่อนดีกว่า นี่ยี่ห้อนี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์ระดับล่างๆ ก็ออกล่างๆกลางๆนะคะ สินค้าหลายอย่างอะเอาพูดง่ายๆเลยเสื้อผ้าแพงกว่า H&M ด้วยซ้ำนะ ยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งกุ๊กไก่ว่ามันตัดเย็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ถ้าราคาประมาณสัก20 ยูโรขึ้นไปเนี่ยนะคะ ตัดเย็บค่อนข้างดีนะ ยี่ห้อนี้ คือมีทั้งของแพงของถูกนะคะ นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ถูกนะคะ ตัวนี้ 10 ยูโร 10 ยูโร เห็นไหมเอ่ย เสื้อผ้ายกสูงๆได้ มองหน้าไม่เห็นเลย ดูเสื้อแล้วกัน ตัวนี้ของส้มโอนะคะ เป็นแขนเขาเรียกคล้ายๆแขน มันก็ไม่เชิงสามส่วนมันสั้นกว่านะคะ วัยรุ่นที่นี่ชอบใส่แบบนี้ส้มโอเลือกสีมาได้เจ็บจี๊ดมาก ช้อปปิ้งไปแล้วรอบนึงนะคะ สาวๆสองคนเนี้ยเขาไปช้อปปิ้งกันมาแล้วหนึ่งรอบนี่คือรอบที่สองแล้ว ราคาไม่แพงนะคะกุ๊กไก่ถึงบอกว่า เด็กๆเขารู้จักใช้เงินนะคะ นี่ก็10ยูโรตัวนี้เป็นของ น้ำหวานนะคะน้ำหวานเอาสีชมพูมาเลยแขนยาว นี่ของน้ำหวาน ถูกนะคะราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะ10ยูโร ของสาวๆไปแล้วนะคะ คราวนี้ มาดูของพี่มิกบ้างดีกว่าพี่มิกซื้ออะไรมา กางเกงนะคะ กางเกงเอาไว้ไปตกปลานะคะนี่เป็นกางเกงขาสั้นขาแค่เข่านะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากเดคาตอนนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายเครื่อง อุปกรณ์เสื้อผ้าเกี่ยวกับกีฬานะคะเกี่ยวกับกิจกรรม กลางแจ้งกิจกรรมกีฬาเกือบทั้งหมดเลยนะคะนี่ยี่ห้อนี้ไม่แพงเลยนะเท่าไหร่อ่ะกี่ยูโรต้องดู ใบเสร็จไปไหนก็ไม่รู้
ที่มือให้ห้อย
ไม่มีแม่ไม่มี ตัวละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ จำไม่ได้แล้วค่ะหาใบเสร็จก็ไม่เจอด้วย นี่นะคะ ตอนแรกพี่มิกถามว่าจะเอาสีไหนดีระหว่างสีน้ำตาลนะคะกับสีนี้ แม่บอกสีน้ำตาลสวยพอแม่บอกสีน้ำตาลสวยกูไก่นึกถึงภาพพ่อใส่เกงสีน้ำตาลอ่ะอ๋อไม่เอาไม่เอาสีแก่อันนี้สีวัยรุ่นหน่อย <laughs> แม่ยืนยิ้มอยู่ตรงนู้นนี่ของพี่มิกหนึ่งแล้ว อันนี้ของแม่นี่ตัวนี้แม่ใส่แล้วน่ารักมากๆเลยตัวนี้นะคะเสื้อตัวนี้แม่ใส่แล้วสวย กูไก่ชอบมากเลยนี่ตัวนี้นะคะผ้านิ่มแล้วก็อุ่นมากอิตาลีนะคะตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่นะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะตอนคืนและถ้าวันไหนไม่มีแดดอากาศก็จะเย็นนะคะถ้าอยู่กลางแดดไม่มีลมมันถึงจะร้อนนะ มันก็ไม่ร้อนแบบเมืองไทยเนาะเสื้อตัวนี้สวยมากๆแม่ใส่เหมือนเสื้อคลุมเลยนะคะแล้วก็สามารถใส่ ออกไปข้างนอกได้ด้วยอ่ะมันสวยมากเลย ตัวนี้ก็ของเดคาตอนเหมือนกันนะคะซื้อมาจากร้านเดียวกับของพี่มิกเลยนี่นะคะ นี่ ร้านนี้ไม่ได้ใส่ถุงนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงให้กุ๊กไก่ใส่ถุงรวมกันมาไม่มีถุงของเขานี่แล้วก็ร้านเดียวกันอีกอันนี้เป็นของกุ๊กไก่นะคะ นี่ ชอบอ่ะ <laughs> เอาไว้ใส่แบบว่าไปเก็บผักนะคะไปเก็บผลไม้ เห็นไหมคะหน้าร้อนแบบ นี่ใส่ได้ทั้งหน้าร้อนแล้วก็ตอนนี้เลยนะคะใส่เป็นเสื้อข้างในเพราะว่าผ้าเขาจะเป็นผ้าคล้ายๆแบบ ชุดกีฬานักบอลนะคะเป็นลื่นๆนิดๆเนี่ยเก็บความร้อนในร่างกายได้ดีเลยนะคะชอบมากนี่ของกุ๊กไก่หนึ่ง <coughs> นี่ก็ของกุ๊กไก่อีก2นี่นะคะร้านเดียวกันเหมือนกันเลย ชุดเล่นกีฬาร้านนี้นะคะสวยมากเลยกุ๊กไก่ชอบไปนะทำกิจกรรมยังไม่ได้บอกราคาเลยอันนี้รู้สึกจะ4ยูโรนะคะถูกมากๆเลยนี่ก็4ยูโรหรือว่า3ยูโรเนี่ยจำไม่ได้ละเดี๋ยวเขียนราคาไว้ให้นะคะถูกมาก อันนี้ไม่ใช่นี่ใบเสร็จของร้านอื่น อ้าวแล้วก็มีนี่ของกุ๊กไก่กี่ชิ้นแล้วเนี่ย1 2มันจะได้เยอะคนอื่นยังไงก็ไม่รู้ อ่ะแม่หนูซื้อเยอะคนอื่นเนาะน้ำลายกระเด็น นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์อิตาเลียนนะคะเป็นแบรนด์ที่ no name นะแต่ว่าการตัดเย็บค่อนข้างใช้ได้นะคะ กางเกงเท่มาก แล้วก็มันจะมีไซส์ ใหญ่กว่านี้นี่คือไซส์ลดราคาด้วยเห็นไหม <laughs> โชคดีไปเจอ ตัวนี้นี่ไงอยู่ที่เกือบ20ยูโรนะคะถือว่าถูกนะคะถูกมากเลยนะผ้าแบบนี้นะคะ เอวมันใหญ่ไปหน่อยนะคะช่วงขาเนี่ยพอดีหมดเลยแต่ว่าเอวใหญ่ พี่มิกกับแม่บอกนี่เดี๋ยวคาดเข็มขัดนิดเดียวเองคือแบบ กางเกงเนี่ยนะตอนกุ๊กไก่นุ่งเนี่ยนะเอามือล้วงได้ 3-4 มืออะกว่าจะเต็มเอวอะแต่แม่บอกให้นุ่งให้ใส่เข็มขัดสวยมากเท่มาก <laughs> ชอบตัวนี้ ตัดใจใส่เก็บเห็ดไม่ลงหรอกเนี่ยน่าไปใส่ไปเที่ยวมากเลยอ้าวหมดหรือยังถุงนี้ของพี่มิกเขามีกระเป๋ามาแต่ว่าไม่ใช่กระเป๋าเข็มขัด เขาเอาไปตรงเอาไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้นี่คือ เสื้อผ้าไปแล้วรองเท้าไปแล้วถุงนี้อะไรเนี่ยของแม่อ้าวทีนี้มาของแม่บ้าง แม่ได้อะไรมาบ้างนะคะ แม่ถูกใจ ยี่ห้อนี้นะคะเดินเข้าไป2ร้านถูกใจยี่ห้อนี้แล้วก็ไปได้ของเดคาตรอนมาตัวหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวให้ดูตัวขี้เหร่ก่อนซึ่งกุ๊กไก่ไม่ชอบแต่แม่ชอบนะแม่ชอบตัวนี้ไก่ไม่ชอบ เดี๋ยว นี่นะคะเป็นเสื้อเดี๋ยวมันต้องติดกระดุมเนาะแกะกระดุมออกเป็นเสื้อสีขาวธรรมดานะ นะคะแขนยาวเห็นไหมแม่เอาไว้ใส่ด้านในนะคะไหนราคา15 ยูโรนะคะ ลดราคาด้วยจาก25 ยูโรนี่นะคะไปช่วงลดราคา เขาจะมีช่วงเซลล์แบบนี้เป็นระยะระยะเนาะแต่จะมีเซลล์ใหญ่ตอนหน้าร้อนกับหน้าหนาวตอนนั้นนะคะโห กระหน่ำเลยนะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะกลับไปอีกแหละชอบเสื้อผ้ายี่ห้อนี้นะคะตัดเย็บค่อนข้างดีเดี๋ยวติดกระดุมก่อนไม่ค่อยสวยไม่ชอบตัวนี้แต่แม่ชอบหนูไม่ชอบเลย แม่ชอบแม่บอกชอบชอบ <laughs> หนูไม่ชอบ เนี่ย เห็นไหมไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษแขนยาว แม่ชอบสีขาว ป้าอวดเสื้ออ้วนไปแล้วนะ
ครับ
นี่กุ๊กไก่ชอบตัวนี้ บอกแม่แม่ลองแล้วก็สวย ชอบตัวนี้มาก สวยเนาะสวยนะคะโอว่าสวยไหมลูก
สวย สวย
เห็นไหมสโมยังชอบเลยแม่ชอบไหม
ลายงู
แม่ก็ชอบงูที่ไหนแล้วแม่บอกลายเป็นงูใช่ไหม เมื่อวานจะซื้อลายเสือให้แม่แล้ว แม่เอาไหมแม่โอ๊ยไม่เอา แต่มันสวยนะคะนี่ตัวนี้สวยเลยล่ะแล้วก็ผ้านิ่มมากเลยเนี่ยตอนนี้นะคะมันใส่เสื้อบางๆไม่ได้นะก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม
กี่ยูโร
ตัวนี้ก็15ยูโรจ้ะแม่ไม่แพงหรอกไม่แพงลดราคา นี่จาก25ยูโรเหมือนกันนะคะตัวนี้ ไหนอยู่ไหนอะกระเด้ง นี่นะคะ ถูกนะคะ ชอบนะเสื้อผ้าของร้าน H&M นะคะตัดเย็บดีมากๆเลยชอบการตัดเย็บของเขามันเนี้ยบอะใช้ได้นะคะกุ๊กไก่ส่วนใหญ่อะซื้อเสื้อผ้านะคะจะซื้อของ H&M แล้วก็เบเนตองแล้วก็ ยี่ห้ออะไรอะเนี่ยยี่ห้อนี้แหละ ของอิตาเลียนนะคะแล้วก็จะมี OVS อะไรนะอันนี้บ้างนะคะถุงเนี้ย จะอยู่ประมาณแนวนี้นะคะจะไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าแพงมากนะคะเพราะว่า แถวนี้มันไม่ค่อยมีให้เลือกด้วยล่ะไม่มีร้านดังๆใหญ่ๆนะคะเราต้องไปแบบฟลอเรนซ์หรือไม่ก็ outlet นะคะเดี๋ยวจะพาแม่ไปเดินละถ้ามีโอกาสนะพาแม่ไปช้อปปิ้งอีกนะคะ ไม่แพงนะคะของที่ซื้อมากันเมื่อวานนะคะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เดี๋ยวไปซื้ออีกมีแฟนคลับถามนะคะว่าแม่เอาผลไม้แม่กับหลานอะ เอาผลไม้มาเต็มกระเป๋าเลยเอาเสื้อผ้ามามั่งไหม ไม่เอามาสักเท่าไหร่โอเอามากี่ตัวนะลูก
เอาเสื้อมา สามตัว
กางเกง
กางเกง กางเกง สามตัวเหมือนกัน
นั่นแหละแม่ก็เหมือนกันแม่เอากางเกงมา4ตัวเสื้อ2ตัวเท่านั้นเพราะกุ๊กไก่บอกไม่ต้องเอามาเลยเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนนะคะมาที่นี่ยังหนาวอยู่นะ สำหรับคนไทยนะคะเดือนนี้ยังหนาวอยู่ เรายังหนาวเลยเนาะขนาดอยู่ในบ้านนะคะตอนนี้เห็นไหมอากาศมันแปรปรวนนะคะ ถ้ามีแดดมันถึงจะร้อนเนาะแม่เนาะถ้าไม่มีแดดนะคะก็จะหนาวแล้วหลังจากฝนตกมาเนี่ย คิดว่าจะร้อนขึ้นก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะน่าจะเป็นอย่างนี้ประมาณอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะก็เลยต้องซื้อเสื้อแบบนี้นะคะบอกแม่เอาเสื้อผ้ามาที่เมืองไทยใส่ไม่ได้นะบอกส้มโอเหมือนกันบ้านเราร้อนตับแลบเลยเนาะต้องมาซื้อเสื้อผ้าที่นี่ใส่นะคะ เอาละ ลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไป เดี๋ยวจะเก็บเข้าที่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ